ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับว่าวันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสมาคุยกับ ทางหนุ่มทุ่งโพนทองนะครับชื่อนี้นะครับเป็นชื่อที่เริ่มติดหูกันไปแล้วครับตอนนี้ดังทั่วประเทศแล้วใช่ไหมพี่ ใช่ไหมครับ ก็ เป็นชื่อที่ คิดว่า ฉากด้านหลังที่เราเห็นอยู่นะฮะนี่คือนี่คือที่มาของชื่อนะครับก็คือวันนี้ผมได้มีโอกาสมานั่งอยู่กับ ทางเจ้าของแนวคิดนะครับ ซึ่งผมเรียกว่าพี่อุ้ยนะครับที่ได้พัฒนาบุกเบิกพื้นที่แปลงนี้นะครับทั้งหมดยี่สิบไร่เนาะพี่อุ้ยเนาะใช่ไหมครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งคุยกันแล้วก็มานั่งเสวนากันว่า
ยี่สิบไร่
แนวคิดเป็นยังไงแล้วก็คิดอะไรถึงอยากทำแบบนี้นะครับผมก็ก่อนอื่นก็ยังไงก็ให้พี่อุ๋ยได้แนะนำนะครับแนะนำตัวก่อนว่าเป็นใครมาจากไหนชื่ออะไรนะครับกันทางนี้นะครับผมเชิญทางพี่อุ๋ยครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมชื่อสิบเอกธีรศักดิ์ทองทศนะครับ ก็ตำแหน่งทำงานอยู่ที่ธนาคารออมสินเป็น หัวหน้าหน่วยสถาบันการเงินชุมชนธนาคารออมสินภาคสองนะตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาคสองนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาทำตรงนี้ เพราะว่าได้มีโอกาสจากโตนี่แหละครับที่มาช่วยทำให้ งานแรงบันดาลใจได้สำเร็จนะครับ
ครับ
ที่แห่งนี้ที่ทุ่งโพนทองตรงนี้ครับ
ครับ มีมีมีแนวคิดยังไงที่ก่อนที่จะเริ่มทำตรงนี้
ก่อนที่จะเริ่มทำก็แนวคิดก็
ใกล้เกษียณแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับครับใกล้ใกล้จะเกษียณ <laughs> ใกล้เกษียณแล้วแต่คิดเรื่องนี้มานานแล้วครับ แต่ไม่ได้ทำสักทีเพราะว่าคิดมาเกือบยี่สิบปีแล้วแหละ อยากจะทำแต่ไม่ได้ทำเพราะว่าติดขัดเรื่องนี่แหละ
อืม
เรื่องคนที่จะมาขุดเนี่ยก็สำคัญมาก
อืม
เพราะว่าดูหลายเจ้าเขาก็เรียกราคาสูงแล้วก็การทำงานอะไรต่างๆเราก็ไม่มั่นใจนะครับ
ครับ ครับ
แต่แต่คิดว่าเป็นบุญนะที่มาเจอ
สาธุครับ
<laughs> มาเจอโตนะถึงในงานสำเร็จนะครับ
ช่วยกันคิดครับตรงนี้
ถึงวันนี้ครับ
ครับก็คือหมายความว่าเรานี่ได้วางแผนเอาไว้ว่าเราจะเกษียณ
ครับ
แล้วเราก็อยากมีที่แปลงหนึ่งเพื่อที่จะใช้
ครับ
เข้าสู่วิถีเกษตร
ครับ
พอเพียง แต่ผมดูแล้วเหมือนจะเป็นธุรกิจใหญ่เลยนะเนี่ยพูดถึง
ครับ ครับครับครับธุรกิจใหญ่
นะฮะเป็นเป็นวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งในหลังวัยเกษียณที่เตรียมเตรียมตัวไว้อีก
ครับ
อีกกี่ปีนะห้าปี
ห้าปีประมาณห้าปีครับ
ข้างหน้าเนาะจริงๆน่าจะประมาณสักสี่สิบกว่าๆนะผมดูแล้ว พูดถึง
ขอบคุณ
เป็นเป็นเรื่องของอ่าที่จะผันตัวเองจากอ่าชีวิตวัยเกษียณมามาอยู่อ่าท้องนาเพื่อที่จะทำการเกษตร
ครับ ครับ
จริงๆแล้วตรงนี้นอกจากการเกษตรที่ว่าเนี่ยอยากจะทำอะไรบ้างพี่
ก็คือจริงๆแล้วความฝันถ้าให้เล่าสักนิดนึงนะขอเล่านิดนึงเอง
อ่า ครับ
ก็หมายถึงว่าชีวิตเนี่ยผ่านเรื่องราวมาเยอะทีนี้เราก็คิดว่าเรามีทุนทุนของเราเนี่ยไม่ใช่เงินเรามีทุนอย่างหนึ่งคือที่ที่ดินนี่แหละ
อืม
ที่ดินที่เกิด ความรักความเห็นใจระหว่างแม่แล้วก็พี่น้องร่วมกันทำเพราะว่าเราไม่ได้แบ่งก็เลยเกิดทุนตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเอาทุนตรงนี้มาทำเกี่ยวกับก่อนเกษียณคิดว่าผมก็คิดโมเดลเป็นโมเดลขึ้นมาเป็นโมเดลปลดหนี้นะครับก็เลยมาคิดรูปแบบ
อืม ครับ
โดยให้เนี่ยแหละให้ทางโตเนี่ยช่วยออกแบบแล้วก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับ
ครับ
จนมีตัวนี้คิดว่าโมเดลนี้มันจะสามารถ ทำให้เราคิดว่าเรามี สิ่งที่เราทำที่นอกเหนือจากเงินเดือนนะครับจากเงินเดือนจากโบนัสตอนนี้ผมคิดว่าผมอ่ะไม่ไม่มีโบนัสไม่มีเงินเดือนนะผมอยากมาทำตรงนี้นะครับในที่ตรงนี้จะทำเป็นพื้นที่
อืม
ไร่นาสวนผสม
อืม
แต่ผมก็ยังจะไม่ทำไร่นาสวนผสมนะ
อืม
แล้วก็จะคิดทำโฮมสเตย์ด้วยแต่ผมยังไม่ทำแต่ผมจะทำอย่างแรกคือจะเลี้ยงปูนานะครับ
อืม เอาเลี้ยงปูนาปูปูที่เอามาปล่อยกันนะเนาะตัวปูนาตัวหนึ่งสี่สิบห้าบาทครับท่านผู้ชม
เลี้ยงปูนา
สี่สิบห้าบาทปูนาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับก็เดี๋ยวถ้าใครหลังจากนี้ไปนะครับใครหาจะเลี้ยงปูนาจะหาพ่อพันธุ์ปูนาต้องมาหาที่พี่อุ้ยละ
มาที่นี่แล้วก็ครับต้องขอบคุณโตนะแต่ก่อนผมจะตั้งที่ตั้งชื่อตรงนี้เป็นโพนดินทองนะโพนดินทองเพราะว่าลูกคนเล็กชื่อดินทองมี
เออมาที่นี่ เออ ครับ
เอานามสกุลแฟนมาตั้งเป็นชื่อลูกนามสกุลเขาทองมีนะเติมดินเข้าไปแต่โตพอโตมาไถนะครับที่น้องมาช่วยทำน้องบอกว่าเป็นชื่อทุ่งโพนทอง
ครับ ครับ
ก็เลยต้องขอบคุณน้องเพราะว่าเป็นชื่อที่ฟังเข้าใจง่ายๆนะอันนี้พี่พี่ยังไม่มีอะไรตอบแทนนะที่ตั้งชื่อให้
กระชับครับ เออ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแค่แค่ช่วยช่วยกันดูช่วยน้องพาน้องขุนนี่ก็โอเคแล้วครับถึงบอกว่าเดี๋ยวต่อไปพอเลี้ยงเลี้ยงปูนาเลี้ยงอ่า ทำเกษตรสมผสมที่ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้อีกจุดหนึ่งที่
แหล่งเรียนรู้
คนเข้ามาดูงาน
คนเข้ามาดูงาน
อ่าคนที่เขาอยากจะมาขอศึกษาว่าแนวคิดของพี่อะไรยังไงก็ยินดีใช่ไหมเป็นเป็นพิธี
ครับ ยินดียินดีเพราะว่ามันเป็นปูนาเลี้ยงปูนาแบบเรายังไม่เกษียณนะผมก็จะเรียนกับทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอของโตเนี่ยนะ
ครับ
เป็นจะเลี้ยงแบบปิด แบบปิดก็คือว่าเราไม่ได้เลี้ยงแบบบ่อน้ำใสเหมือนที่คนที่เขาได้อยู่ใกล้ชิดเขามีเวลาแต่เรานี่ทำงานเราจะเลี้ยงแบบปิดนี่ก็ปล่อยลงตามบ่อแล้วก็ที่เห็นกลมๆที่ให้โตออกแบบให้นะครับจะเป็นเลี้ยงปูทั้งหมดนะครับ
อืม อืม
แต่เลี้ยงแบบปิดเราก็ทำเหมือนไรนาสวนผสมก็คือเก็บผลผลิตบ่อนี้นะครับก็เอาลงใหม่แล้วเราก็ไปเก็บบ่อต่อไปทำหมุนเวียนอยู่ตลอดแล้วก็สุดท้ายความฝันสูงสุดตรงนี้นะเอาเรื่องแรกก่อนคือเรื่องเอ่อเรื่องเลี้ยงปูนานี่ทุกตารางนิ้วบริเวณนี้จะเต็มไปด้วยปูทั้งหมดครับจะปล่อยให้เดินเต็มหมดเลยแล้วก็ทั้งในเลี้ยงทั้งปล่อยเดินคิดอย่างนั้นนะครับ
อืม อืม เดี๋ยวอีกหน่อยก็ปูเดินเต็มเลยใช่ไหมพี่
ปูเดินเต็ม
มีคนเขาถามว่า เป็นบ้าไหมขุดที่นานี่คือจริงๆแล้วคนคนเอ่อคนที่เขาว่าเราเนี่ยเราเป็นบ้าแต่ขุดที่นาเราแบบโอ้โหเยอะแยะไปหมดไม่ทำนาแล้วเนี่ย มีความคิดมีความรู้สึกยังไงครับผมตรงนี้
ก็มีความรู้สึกว่าขอบคุณเขานะครับที่เขาบอกว่าเราเป็นบ้าเพราะว่าหนึ่งที่ขอบคุณเนื่องจากว่า เราได้ทำคนเดียวก็คือว่าถ้าเราได้ทำอะไรที่เป็นสิ่งแรกที่ทำคนเดียวนี่มันเป็นจุดขายถึงแม้เขาจะบอกว่าเราบ้าแต่เราก็ทำไปแบบบ้าๆของเรานี่แหละเราก็ขอบคุณเขานะครับเพราะว่ามันทำให้เราว่าถ้าเราทำสำเร็จนะคนจะมาเยอะมากมาเรียนรู้แล้วเราจะได้ต่อยอดอย่างอื่นนะนี่นี่ไม่ใช่เลี้ยงปูอย่างเดียวนะต่อไปจะปลูกมะพร้าวน้ำหอมอะไรโครงการเยอะแยะกล้วย
อืม อืม อืม
มะเขือพริกข่าตะไคร้อะไรต่างๆมีตามมาเยอะแต่เราจะไม่เอาเรื่องการท่องเที่ยวนำเราจะเอาเรื่อง ทำทีละอย่างก่อนเอาเรื่องปูนำ
อ่าทำทีละอย่างค่อยๆกินข้าวทีละคำ
ค่อยๆ เออ
อะไรนะที่คอนเซปต์ที่อะไรนะ
เดินเดินเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างครับเออ
เออ ใช่ครับก็ถ้าถ้าได้ดูไลฟ์สดผมจะแชร์อยู่ในในในเพจของผมอยู่เนาะ ที่พี่พี่อุ๋ยเนี่ยจะไลฟ์สดทุกวันนะครับแล้วก็คุยกับคนที่เข้ามาชมในในในเพจของพี่อุ๋ยเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็
ครับ
ก็ได้มาคอมเมนต์ก็ได้มีรูปไปโชว์นะครับ
ครับผม
ซึ่งแนวคิดในตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่า เมื่อก่อนไอน์สไตน์เขาก็ว่าไอน์สไตน์บ้าเนาะ
ครับ
อ่าใช่ไหมท้ายไอน์สไตน์ก็คือบิดาของโลกเลยไม่ใช่ไหมล่ะนะเขาบอกว่าแนวคิดดีๆแนวคิดแปลกๆเนี่ยก็เริ่มจากคนที่เขาคิดว่าเราคิดไม่เหมือนใคร
ครับ คิดไม่เหมือนใคร
เราไม่ได้บ้านะแต่เราคิดไม่เหมือนใครใช่ไหม
คิดไม่คิดนอกกรอบ
อ่าถ้าเราคิดเหมือนคนอื่นเราก็คงจะอ่าเดินตามคนอื่นก็คือทำนา
ใช่ทำนา
เออข้าวยิ่งราคาถูกๆอยู่ใช่ไหม
ครับข้าวราคาถูกแล้วก็ทำนาแม่ทำนามาเยอะแล้วครับทำนามาหลายปีก็ไม่ได้อะไรขาดทุนตั้งแต่จ้างเขาไถจ้างค่าหว่านจ้างเอาซื้อปุ๋ย
อืม ครับ
บางคนยิ่งหนักซื้อยาฆ่าหญ้าก็ยังซึมเข้ามาสู่ร่างกายอีกนะครับอันตราย
อ่าครับ อันตรายเข้าสู่ตัวเองอีก
ครับผม
ทีนี้อ่าผมถามเลยว่าอันนี้จะถามความรู้สึกกันจริงที่เรามาขุดกันเนี่ยอ่ารู้สึกประทับใจหรือมีข้อติชมอะไรบ้างกับกับทีมงานกับน้องๆที่อยู่ที่มาทำงานให้เพราะว่าพี่อุ๋ยไม่ได้อยู่
ครับ
พื้นที่ทุกวัน
ครับ
พี่อุ๋ยอยู่กรุงเทพ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราก็ทำงานให้อยู่หน้างานโดยที่ตัวเองไม่ได้มาดูหน้างานเลยแต่ว่าจะถ่ายรูปส่งกันเนาะถ่ายรูปบินทางอากาศนี้พี่ลองฝากทางให้น้องๆที่เขาร่วมทีมเราเนี่ยให้ได้ชมคลิปนี้ก็จะได้รู้ว่า เรามีความประทับใจยังไงบ้าง
ครับผมผมก็ฝากทุกท่านเลยนะถ้าจะหาทีมงานที่ขุดนาหรือว่าออกแบบนามาช่วยเราทำนะผมว่าฝากทีมของโตไว้เลยเพราะว่าผมอ่ะอยู่ทางกรุงเทพผมไม่ได้มาแต่ทีเนี้ย
นะครับ
เราก็คุยกันทางโทรทางอะไรข้อความ
อ่าทั้งแชท
เออแชท
ครับ
คุยกันแล้วก็ออกแบบร่วมกันโตเนี่ยเขาจะผมไม่เคยคิดเลยนะว่าโตเขาจะทำงานเหมือนมืออาชีพในคนยุคใหม่นะเจนใหม่ก็คือว่ามีโดรโดรนเขาเรียก
ครับ อ่าเป็นโดรบินขึ้น
เออขึ้นไปถ่ายภาพให้
อัปเดตอัปเดตให้ดูทุกวัน
ครับอัปเดตให้ดูแล้วก็จุดไหนจุดไหนแล้วก็มาคุยเราก็สามารถที่จะก๊อปปี้เรามาวาดภาพว่าเติมตรงนั้นเติมตรงนี้เป็นสังคม
เหมือนมาดูเองเนาะแต่ว่าดูอยู่สูงกว่าอะไรประมาณนี้เนาะไม่เราเราดูอย่างนี้เรายังแบบเห็นแค่แค่ตรงนี้นะแต่พอมาดูมุมสูงเรา
เออ เออ ครับ มันโอ้โหมันประทับใจมันคือเราไม่คิดว่าเราจะได้ทีมงานแบบนี้อ่ะ
ดีไซน์ได้
เราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเขามาทำเออเขาก็ทำไปเราก็เอออาจจะลงมาเดือนนึงได้มาครั้งหนึ่งลางานก็ลาลำบากแต่นี่มันเหนือความคาดหมายนะครับเพราะฉะนั้นผมผมเชื่อมั่นในทีมงานและผมเชื่อมั่นในน้องนะ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากเลยพี่ ครับ ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ผมว่าน้องอ่ะต่อไปจะงานเยอะมากจะเป็นมืออาชีพเพราะฉะนั้นใครจะรีบจองต้องรีบจองมา
<laughs> โอ้สาธุพี่เลยบอก
เอาอันนี้พูดเรื่องจริงนะพูดเรื่องจริงนะเพราะว่างานเยอะมากแล้วทำงานมันจะเหมือนว่าใกล้ชิดกันแล้วเป็นพี่น้องกันครับ
ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราเนี่ยหายากที่คนที่เขารับเหมาทำเขาไม่ใช่คิดแบบธุรกิจเขาคิดแบบพี่น้องเขาจะมาแนะนำมาช่วยมาอะไรเสนอแนะผมว่าเป็นทีมงานที่ยอดเยี่ยม
ครับ แอบถามหน่อยแพงไหมที่ที่ถามคิดว่าแพงไหม
โอ้ยผมว่าถูกมากเลยท่านเอ้ยคนที่จะมาเอานี่ผมบอกไว้เลยนะ
<laughs>
ผมให้เขาคิด
ยี่สิบไร่เนาะตรงนี้เนาะอืม
ครับยี่สิบไร่ผมให้เขาคิดเอ่อเข้าไปในเฟซนะที่เขาบอกว่ารับออกแบบโคกหนองนานะ
ครับ
ผมให้เขาคิดอ่าแล้วแล้วเขาถามว่ากี่ไร่ผมบอกยี่สิบไร่เขาเขาตอบสายผมบอกพี่ถ้ายี่สิบไร่ผมก็ประมาณสักเอาสักประมาณล้านกว่า ล้านกว่านะท่านคิดดูยี่สิบไร่นี่ผมมาทำกับน้องในหลักแสนนะเนี่ยผมคิดว่าโอ้อยากพี่พี่อยากกราบนะขอขอขอกราบความขอบคุณเอาจริงๆนะ
<laughs> โอ้ยพี่ ผมต้องขอบคุณพี่ด้วยนะ
เพราะฉะนั้นนะทีมงานนี้ผมการันตีให้เลยนะครับท่านรีบจองมาเลยแล้วก็มีน้องแล้วก็มีพี่หลายคนในออมสินนะครับ
ครับ ครับ
อยากจะทำแบบที่ผมทำซึ่งเห็นภาพที่ถ่ายทางโดรนนะมันดูดีนะมันประทับใจมันเออแล้วก็ติดต่อกันแล้วก็ทำให้เราทำงานเหมือนอยู่ไกลเหมือนอยู่ใกล้
อืม ก็คืออัปเดตให้ตลอดเวลา ครับ ครับ
ก็ติดต่อก็แล้วกันนะถ้าใครจะทำนะทางโคกหนองนาหรือจะทำรูปแบบไหนผมก็ติดต่อผ่านผมก็ได้รายการไลฟ์สดหรือว่า
อ่า ครับ
ยังไงผมก็จะติดต่อน้องให้เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่ามาขุดให้กันอย่างเดียวนะคือในอดีตในอดีตก็คือว่าก็เป็นญาติพี่น้องกันอยู่แล้วในหมู่บ้านนี่แหละนะครับ
ครับ บางที่ขุดแล้วงานไม่เสร็จไม่ได้ดังใจอย่างเงี้ยก็ผิดหวังกันไปเสียเงินกันเปล่าๆใช่ไหมพี่
ใช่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 อันนี้ทีมงานคุณภาพครับ
<laughs> ที เออ
การันตีให้
ครับตอนนี้งานก็ที่เราทำขึ้นมาก็ค่อนข้างเสร็จสมบูรณ์นะครับก็คือไปอีกหนึ่งก้าวของความฝัน
ครับ
นะครับก็คือได้เริ่มต้นทำแล้ว
ได้เริ่มต้นทำ
ก็คือพอ อ่าฝันไว้นะครับ อย่างพี่อุ๋ยบอกว่าพอฝันปุ๊บก็ได้มีโอกาสได้ต้องเริ่มทำเลย
ครับรอไม่ได้
นะถ้าถ้ารอรอไม่ได้ยิ่งรอก็ยิ่งรอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
รอไม่ได้ ครับครับครับไม่มีวันรอ
อ่านับวันนับวันก็จะช้าเสียเวลาไปเรื่อยใช่ไหมครับนะก็คือรีบทำเลยนะตัดสินใจทำเลย
เสียเวลาครับ ทำเลย ครับ
แล้วก็ได้อ่าทีมทีมงานก็คือไม่ใช่แค่ผมแค่คนเดียว
ครับผม
ต้องยกเครดิตให้ทางอ่าน้าน้าทองสุขครับน้าทองสุข้ที่อยู่วาริน
นะโอ ครับผม
ก็ได้ชักนำมาบอกว่าเออเนี่ยมาพี่อุ้ยอยากจะทำก็
ครับ ครับผม
ก็มาดูหน้างานกัน แล้วก็มีพี่อ่าพี่กรดนะครับพี่กรด
อืม
อ่าเป็นทีมหัวเรือใหญ่ของทีมขุด
ครับ
อ่าทีมขุด แล้วก็มีอ่าอาเตี้ยนะครับพี่เตี้ยนะครับที่เป็นมือขุดบ่อวงกลมแรกของพี่ให้ตรงนี้นะครับ
อืม โอ้สุดยอด ฝีมือดีจริงๆครับเยี่ยมมากเลยครับ
อ่า ก็จะมีก็จะมีนี่ครับทั้งสามทั้งสามท่านนี้ แล้วก็ทั้งที่อ่าเข้ามาร่วมทีมกัน ส่วนในตัวของผมเองก็มีหน้าที่รายงานอัปเดตสถานการณ์ให้กับทางอ่าทางพี่อุ๋ยหรือทางเจ้าของโปรเจกต์ให้ทราบ
ครับ ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นอ่าผมอยากให้พี่อุ๋ยฝากทางคนที่มาชมคลิปนี้นะครับได้อ่าคนที่คิดอยากจะทำโคกหนองนาว่าเขาจะต้องมีแรงบันดาลใจเหมือนอย่างที่ยังไงบ้าง
ครับ ครับ
แล้วก็จะต้องเริ่มคิดเริ่มทำอะไรยังไงบ้าง
ครับคนที่มาชมคลิปนี้ผมว่าถ้าท่านได้ชมคลิปนี้นะท่านมีโอกาสที่จะดีที่สุดในชีวิตท่านก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าท่านมีที่ดินมีอะไรนะผมว่าท่านรีบตัดสินใจทำเลยแม้ว่าเราทำงานอยู่เรายังไม่เกษียณอะไรนี่ก็ทำเลยหรือว่าเกษียณแล้วจะทำก็รีบทำนะครับปรึกษาทางทีมงานของน้องโตนะ
อ่า <laughs> ครับ
ได้เลยเพราะว่าเขามีประสบการณ์นะครับเขาสามารถที่จะออกแบบโดยเฉพาะตัวนี้นะเลี้ยงปูนาเราไม่ต้องมาดูก็ได้นี่ผมทำเลี้ยงนี่ผมจะไม่ต้องมาดูแต่เราได้รูปแบบจากการขุดการออกแบบพื้นที่ก่อนนะครับ
ครับยินดีครับยินดี ครับ
รีบๆเลยนะครับเพราะว่าโตเขางานเยอะนะครับผมฝาก
<laughs>
ฝากไว้เลยว่าทีมนี้เป็นทีมงานคุณภาพแล้วก็ทำงานร่วมคิดร่วมทำกับเรานะครับ
ครับ ก็เราก็ทำถูกด้วยเรื่องของเรื่องเราไม่ได้ทำแพ้ <laughs> เราทำถูกจริงครับแต่ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับอ่าผู้ไอ้คนที่ขับรายอื่นเนี่ย
ครับ เออราคาถูกด้วย ครับ
ก็เราก็ทำถูก
ครับ
ทำค่อนข้างถูกเพราะพอสมควรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าให้ได้ทีมงานได้ทำงานกันก็ถือว่าได้อีกอย่างนึงก็ได้ช่วยทางผู้ที่เป็นเจ้าของโครงการด้วย
ครับ
เพราะว่าการผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่ออยู่ในใจอยู่เสมอว่าการคิดเริ่มต้นทำการเกษตรมันจะต้องไม่ต้องทุนเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นการใช้ทุนเยอะมันจะไม่ใช่เรื่องของการเกษตรละมันจะเป็นธุรกิจ
ครับ
เพื่อที่จะแสวงหากำไร เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เองเนี่ยถ้าพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ ผมก็พยายามที่จะเสิร์ฟให้มันพอดีกับในสิ่งที่ควรที่จะเป็นที่จะเหมาะสมเนาะก็ถือว่าได้ได้พึ่งพากันผมก็ได้ทีมงานก็ได้ทำงาน
ครับผมครับ ครับ
ผมก็ได้ช่วยพี่สานฝันใช่ไหม
โอ้นี่ขอบคุณมากขอบคุณน้องมากนะขอบคุณจริงๆเลย
ผมเลยต้องขอบคุณพี่ด้วยนะครับ ผมก็เดี๋ยววันนี้ก็อ่าก็ต้องขอบคุณพี่อุ๋ยอีกทีหนึ่งเพราะว่าอ่าในส่วนของงานเนี่ยทางนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสร็จสมบูรณ์แล้วในเฟสของการปฏิรูปของแปลงแปลงนาเนาะ
เออ ครับครับผม ครับผม
อ่าจะไม่ทำนาละจะเป็นเกษตรก็คือปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวปลูกอะไรเสริมเข้าไปเก็บกินได้ทั้งปี
ไม่ทำนา ครับ ครับข้าวก็ ใช่ข้าวก็ปลูกนิดหน่อยพอได้กินแค่นั้นแหละครับ
อ่าพอได้กินใช่ครับ ก็ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีไปชีวิตปลอดภัยเนาะ
ไม่พึ่งพา ครับไม่พึ่งพา
ก็ครับครับสำหรับท่านที่มาชมในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอ่ามองว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าในเรื่องของการพึ่งพาตัวเองทางด้านการเกษตร แค่คิดก็มีความสุขแล้วเนาะพูดถึงมาอยู่ทำในธรรมชาติแบบนี้เนาะ
ใช่ ครับผม
ก็ก็ให้ทางพี่อุ๋ยเป็นวิทยากรหรือมาดูก็ได้ ผมก็จะพยายามเวลามาที่วารินมาที่ตรงนี้นะครับ ก็คืออ่ามาบ้านน้าอยู่แล้ว แล้วก็
ครับ
ผมก็จะแวะมาถ่ายคลิปอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ซึ่งซึ่งอ่าตรงนี้จะเป็นแปลงต้นแบบที่อ่าทางพี่อุ๋ยเนี่ยมาทำเอาไว้ พอหลังจากนี้ใครที่จะศึกษาหาความรู้ก็สามารถที่จะ
ครับผม
มีเดี๋ยวมีอ่าเบอร์เบอร์ติดต่อให้หลังจากหลังจากหลังจากนี้เลยไหมหรือว่าอีกสักสี่ห้าปี
ครับครับ
หรือตอนนี้คือถามได้ในในเพจเนาะ
ถามถามคุยได้เลยตอนนี้ครับ
เอาแปะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเลยเนาะว่าเออเพจของ
ครับได้เลยคือเรื่องแนวคิดการทำเรื่องนี้ที่ว่ายังไม่ทำงานเออยังไม่เกษียณอะไรคุยกับผมแต่ถ้าจะทำออกแบบแบบนี้หรือแบบไหนก็แล้วแต่จะให้โต
อ่า อ่า อ๋อให้ผมมาคือ
แต่แต่โตต้องบอกนะว่ารับงานไหวไหมแค่นั้นนะถ้าออกไปในงานจะมาเยอะมากนะ
อ๋อ ตอนนี้ตอนนี้ก็มีมีมีทีมมามีทีมมาเสริมนะครับ ตอนนี้มีทีมมีมีทีมมาเสริม
นี่แหละห่วงน้องอย่างเดียวเลยเพราะว่าถ้าออกไปนี่คนจะเข้ามาเยอะมากนะครับเพราะว่าราคาไม่แพง
ครับ
คนจะมาจองเยอะโตก็ต้องบริหารงานให้ลูกค้านะ
ครับก็ก็คือต้องช่วยครับสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมมองก็คือผมไม่ได้มองทางด้านกำไรอย่างเดียวเพราะว่าผมมองดูว่า
อืมครับ ครับ
อ่าคือในเรื่องของ การเกษตร หรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบเนี้ย ซึ่งผมเองก็ใฝ่ฝันที่จะต้องทำผมเองก็ต้องทำที่ของผมเองแต่ว่าเดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งก่อน
ครับครับ
เพราะว่าณตอนนี้คือคือขอให้ทีมขุดได้ทำงานก่อน
ครับ
ที่ที่แปลงผมเตรียมไว้ละเตรียมที่จะเกษียณเหมือนกัน
อืม
แต่ยังยังเหลืออีกหลายปียังไม่ได้เกษียณนะ แต่ก็อยากเกษียณนะครับช่วงนี้ก็ยังทำงานอยู่ก็จะทำไปเรื่อยๆครับเพราะว่าอย่างที่บอกวิถีเกษตรเนี่ยมันมันมันมีความสุขแค่คิดว่าอยากจะทำนู่นนี่นั่นอยู่กับทุ่งนาอยู่กับสีเขียว
มีความสุข ครับ
อยู่กับธรรมชาติผมว่ามีความสุขแล้ว
แล้วแล้วผมเติมอีกนิดนึงวิถีเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยผมเข้าใจผิดมานานแล้วนะ
นะครับผม ครับ อืม
หลายคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเราจะมองว่าคือความยากจนแต่จริงๆอ่ะความร่ำรวยจะซ่อนอยู่นะเพราะฉะนั้นรีบคิดรีบทำมีที่นี่รีบปรับปรุงรีบออกแบบเลย
อืม
รวยมากกว่ารับราชการอีกนี่คอยดูโมเดลผมที่สำเร็จนี่นะครับจะเป็นต้นแบบนะครับในการทำงานแบบนี้
อืม
ผมถึงบอกว่าถ้าเรื่องการคิดนี้คุยกับผมนะแล้วผม
ครับ
อาจจะเก็บ ผลผลิตในปลายปีนี้แล้วผมจะบอกต่อแต่ถ้าเรื่องขุดออกแบบนี่ต้องเนี่ยมาที่โตเพราะว่าราคาถูกนะครับก็รีบคิดรีบตัดสินใจนะ
ครับ ครับครับ
โตก็ต้องบริหารให้ได้นะให้ลูกค้าให้ได้
ได้ครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณมากที่ช่วยที่ช่วย <laughs> ช่วยโปรโมทเนาะพูดถึง
เอาก็เรื่องจริงเนี่ย
ครับผม
แต่โตต้องบริหารงานให้ได้คนจะเข้ามาเยอะที่เชื่อมั่น
ก็นี่ก็ ครับผมก็เป็นอ่าสิ่งที่พี่อุ้ยได้
นะ ครับ
บอกกล่าวไปนะครับ ก็เป็นโมเดลที่เหมือนกับว่าเศรษฐกิจพอเพียงแต่แฝงไปด้วย
ซ่อน ความร่ำรวย
อ่าความร่ำรวยนะครับ
อืม
อ่ากะไว้แล้วว่าอีกห้าปีข้างหน้านี้ก็คือ น่าจะไปถึงจากที่ลงทุนไปน่าจะได้กำไรมาเป็นสิบเท่าแล้ว
ก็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 คิดว่าน่าจะไม่ต้องไปสนใจเรื่องเงินเดือนแล้วก็โบนัสที่ทำงานแล้วนะครับก็จะมาลงทุนตัวนี้ด้วยตัวเองมีความสุขเหมือนที่โตบอกนั่นแหละครับ
ไม่รู้นะ เออ ครับ ครับผมแค่คิดก็แค่คิดก็มีความสุขแล้วที่เริ่มทำ
ครับครับผม
ก็โอเค ถ้ายังไงวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณพี่อุ๋ยมากก็
ครับผม
ถือโอกาสจบโปรเจกต์ในเรื่องของการขุดดินตรงนี้เอาไว้ในในคลิปนี้
ครับ ครับผม
อ่าส่วนจะเพิ่มเติมหรือจะทำงานในส่วนอื่นยังไง เดี๋ยวผมก็เวลามาผมก็จะมีการ ขอมาอัปเดตเพราะยังไงเดี๋ยวเราแปะลิงก์กันไว้แล้วก็เดี๋ยวคนที่เข้ามาติดตามในเพจเราเนาะเขาก็จะได้ดูว่าเออโอเคมีการอัปเดตเป็นยังไงวันนี้ดูว่าวันนี้มีการปล่อยปูนาไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวอีกสองปีอีกปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็มาดูข้อคอยติดตาม
ครับผม ครับครับ ครับครับผม
แปลง ทุ่งโพนทองนะครับของ
ครับ
พี่อุ๋ยนะครับ
ครับผม
สิบเอกธีรศักดิ์ทองทศนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะต้องจบการ สนทนากันไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวทางพี่อุ๋ยก็จะมีการไลฟ์สดนะครับส่วนทางทีมงานขุดของเราก็
ครับครับผม ครับ ครับ
ยังมีรถให้บริการอยู่ถึงสามคันนะครับตอนนี้สามคันเดี๋ยวจะมี จะมีอาจจะมีมาเสริมอีกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่แต่ว่ามีรถเนี่ยไม่สำคัญเท่ามีคนขุดที่มีฝีมือ
เออ
นะครับ <laughs> ต้องไปคือตอนนี้คนขุดมีฝีมืออยู่อยู่อยู่สองท่านนะครับตอนนี้
ก็ต้องรีบจองก็ต้องรีบจอง
ครับ ครับก็ก็ต้องรีบจอง
จองเข้ามา
ครับมีรถเนี่ยผมเห็นเยอะแยะแต่ว่าคนขุดที่มีคุณภาพจริงๆก็เรามีอยู่สองคนซึ่งเขาขุดมามีความชำนาญในการขุดดินต่างๆทำสนามกงสนามกอล์ฟเนี่ยเขาทำมาแล้วก็ยี่สิบกว่าปีกับรถแมคโครที่อยู่ตรงนี้นะครับผมก็
ครับ ครับผม ครับถือว่า
ฝาก คนที่ชมคลิปนี้ไว้นะครับแล้วก็ฝากติดตามทาง ไลฟ์สดของทางพี่อุ๋ยนะครับสิบเอกธีรศักดิ์ทองทศนะครับผม
ครับผม
ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเท่านี้ครับผมครับพี่อุ๋ยสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับขอบคุณตัวครับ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 ขอบคุณที่ตั้งชื่อทุ่งโพนทองให้ <laughs>
โอ้ขอบคุณ